อาจารย์หลายอาจารย์มาอยู่วัดนี่เนาะค่ะ มีพระอาจารย์มาจากสายเขมรพร้อมค่ะ แล้วก็มีอาจารย์โตงเตงน้ำค่ะ เพิ่นสิได้แนวทางตัวใดเฮาก็มาไปฟังน้ำกันเนาะค่ะ อาจารย์โตงเตงนี่เพิ่นก็เคยให้เรียกถือกมาตลอดเนาะค่ะ พระอาจารย์สายเขมรก็เคยให้ถือกมาตลอดค่ะ พี่น้อง FC เฮาก็มาไปตาม เบิงน้ำกันเนาะค่ะ
เนาะค่ะ
ได้ยินตั้งแต่ซื้อแต่เสียง บาดนี้มาเห็นตัวเป็นๆแล้ว เห็นเล่าแล้วบาดนี้สิขอแนวทางตัวเลขได้ยินว่าเล่านี่ แม่น
อาจารย์ตรงเจงนี่
แม่นแม่นแม่น
เอากระดาษที่ว่ามีเขียนละบัดนี้เขียนแล้ว
บ่ได้สะดอกเบิดแล้ว
หมดแล้วบาดนี้กระดาษ
ตัวมาอาจารย์เพราะว่ามาโดยบังเอิญเนาะ
แม่นพ่อกันโดยบังเอิญ
เอาก็มาฟังแนวทางตัวเลขได้แล้วไปค่ะอาจารย์
ได้แล้วแต่ว่าท่านได้จับคู่
บ่
ว่าท่านได้จับคู่เพราะว่าเราล็อกไก่มือเขาได้จับคู่นะ
ที่สิให้ไปตามอีกตัวนี่
ไปนั่งทงหน้าก็ได้
เราจะบ่ได้เอาซาเล้งไปบ่เพิ่นว่าซาเล้งนี่ว่าสิ
อันรถใหญ่เข้าไปฮอดบ่ค่ะอยู่หน้า
ขั้นนี้ได้อยู่เพราะยังทั้งใส่นี่กล้าอยู่
ไปนำแน่เด้อ
ตาทางสายอันมาอัน
มาหาพี่เด้อ
จอดไว้หน้าปูเยี่ยมแล้วก็นี่ติ
ถ้ากันย่างไปก็บ่ไกลดอกก็มันก็โลนึงนี่แหละ
ลดน้ำหนัก
อุ้ยโลหนึง
กำลังกลัวก็สิบ่หลายดอก
นั่นล่ะจังว่ามันบ่ฮอดเราจักเทียน่ะ
ที่บ้านนี่กัน
กลัวก็บ่หลายดอกโลนึง
เอาพร้อมแล้วค่ะพร้อม FC เพิ่นก็พร้อมถ้าจดแล้ว
มันมีเลขตั้งหลักเฮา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 จับคู่เอาเพราะว่าบ่ได้จับให้
ค่ะ
หลักมันเนี่ยเลขตั้งหลักมาเลยจับเอา
ค่ะอาจารย์ขอถามนะคะห้าหกศูนย์แปดเก้านี่เป็นเลขตั้งหลักมันบ่ค่ะ
เลขตั้งหลัก แต่ว่าจะจะซื้อใส่กันพ่อห้ามเทิมกันบ่มี
ห้าหกของห้านี่บ่บ่ให้ซื้อ
บ่ให้ซื้อ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าแปดแปดห้า
เออ
บ่ค่ะ
ห้าเก้าเก้าห้า
อ๋อ
มาได้
แถวข้างบนแถวข้างล่างนี่คือข้างล่างจับใส่กัน
จับได้
เออ
ให้เอาบนล่างจับคู่กัน
จับคู่กัน
จับใส่
จับใส่กันเออจะแย่งกับเรา
อาจารย์ขอทางนี้เนี่ยค่ะเอาพี่น้อง FC จับเอาเด้อค่ะ เด้อ
น่าจะจับได้อยู่
อาจารย์เราบอกว่าห้าหกนี่ จับจับกันบ่ได้ แต่ว่ามันก็บ่แน่ดอกเนาะ
มันบ่ได้เลยละ
บ่ได้เลยล่ะ
บ่
รับประกันเลยแมันบ่อาจารย์
รับประกันเลย
นี่เฮาแฮงชัดเจนมากขึ้น
แม่นชัดเจน
ศูนย์แปดเก้านี่ก็บ่ให้จับใส่กัน
บ่
ให้ลากลงมา
ลากลงมาใส่กัน
อืมเอาเห็นแล้วสัน
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้าหกศูนย์ศูนย์หกหกแปดแปดหก
แค่นั้นละ
หกเก้าเก้าหก
ท่อนี่
โดนใจผู้
เพราะนั้น
แท้ติ
จับคู่ให้น้ำมันต์ทางการบัตร
ท่อนี่พี่น้องท่อนี่
จับเองเอา
แปดหกหกแปด
บ่ต้องจับหลายตัว
เอา FC จับลองเบิ่ง
เลาะแรกใกล้มือสิเหลือแค่ หางเดียวก็ได้
โอ้ใกล้มือแห้งคัก
บางหางเดียว
แห้งจัง
เพราะว่าถ้าได้ถ้าได้ตัดเออถ้าถ้าได้ตัด
โค้งสุดท้าย
ถ้าได้ตัดได้เนี่ย
เที่ยงนี่ไปโลดเพิ่นว่าเขามีพลาด
ก็เที่ยง
อาจารย์จ้าเข้ามาจากงวดแล้วค่ะ
งวดงวดก้อนนี่ก็เขาอยู่แต่ว่าจับผิด
อืม
งวดก้อนนี่มันได้ตัววิ่งลักมันนี่คือศูนย์กับหนึ่ง
ค่ะ
ตัวจับมันคือห้าหกเจ็ดแล้วมาจับผิด
ค่ะ
จับผิดคือว่า ตัดศูนย์ถิ่มเอาแต่หนึ่งเนี่ย ตัวท้องทุ่งมาเนี่ย เนี่ยเนี่ย บางทีมันได้สองทางที่เขาตัดผิดตัวก็ผิดตัวดิอันงวดก้อนนี่มักหนึ่งแห้งตัดศูนย์ถิ่มเลย
อืม
ว่าศูนย์มันย่านมันบ่มากเลยตัดศูนย์ถิ่มก็ได้บ่ได้จับใส่กันเอาแต่หนึ่งตัวเดียว
วันนี้บ่บ่ต้องตัดเนาะ
อาจารย์
บ่ต้องตัด
อาจารย์เนาะ
อาจารย์มีในใจไว้แล้วไปเดี๋ยวนี้
ย่างให้ได้ตัดดู เพราะว่า
อืม
สองตัวนี้มันจะมีอืมล่าง
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
เลขล่าง
ส่วนมากมาล่างมันบ่อาจารย์
มาล่างบางงวดกะมันบนล่างมาแล้วกันเด้ตัวนี้
โอ้
บางทีมาบนล่างมาน้ำกัน
โอ้ตัวรักมันนี่แม่นบ่อาจารย์
ครับลักมันนี่สองตัวนี้มาน้ำกันบนล่างเลย
แต่ว่าสิบ่ไปน้ำกัน
บ่ไปน้ำกัน
หาหกสิบ่ได้เลย
บ่ได้งวดก้อนมันได้ศูนย์กับหนึ่งตั้งแต่มันได้ไอ้ห้าหกเจ็ดเนี่ยห้าหกเจ็ดข้างล่างเนี่ยตัวบกกบมันนี่ห้าหกเจ็ด
โอ้งวดก่อนข้างล่างได้หาหกเจ็ด
ครับ ก็เลยว่า โอ้ยบ่มักดอกศูนย์ว่าซั่นมันบ่มันออกไปแล้วมันเลยตัดถิ่มเอาแต่หนึ่งเล่นหนึ่งอย่างเดียว ยิ่งต้องหนึ่งหนึ่งอย่างเดียว
อืม
หนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
เลขตั้งหลัก
อืม
เลขตั้งหลักมีห้ามีหก
คือหักพี่เสียดายน้องนะข้อหมายงวดก่อนนี่แต่งวดนี้คือก็บ่กล้าดอกก็บ่กล้าบันไดก็ในใจก็ยังมีตัวหนึ่งอยู่ที่ว่าตัวเด่นเด่นๆอยู่นี่
แต่ว่าอยากตัดออกจากตัวอยู่แต่ว่า
ตัดออกอยู่แต่ก็ท่านได้กล้าเพราะว่า
บ่ทันกล้า ครับ
อันหนึ่งมาอันมาหกสิบอันหนึ่งมาสี่สิบนี่นะสี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่นะอันหนึ่งหกอันหนึ่งหกสิบเปอร์เซ็นต์นะแล้ว
ครับ
อาจารย์หันมาทางนี้น้ำเด้อค่ะเด้อจ้ะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเอาค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ เลขจับง่ายเนาะค่ะเนาะ
ไม่จับไง
มีศูนย์แม่นบ่ตัวสามตัวศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เลขตั้งหลักมีหามีหกมีศูนย์มีแปดมีเก้า
ถ้าเนาะค่ะ ถ้าใกล้ๆมือนะคะคันได้ไปตามอาจารย์ตรงเต้งอาจารย์ตรงเต้งบอกว่า ตัดให้เหลือตัวเดียวเลย
ครับตัดได้ตัวเดียว
หากำพงนี่ก็ก็สิได้รู้เลยว่าสิเหลือตัวใด
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ตัดให้
ยังไม่
เอามือนี้เฮามาลองจับลองเบิ่ง
จับลองเบิ่งดูมนตการเจ้า
จับลองเบิ่ง
ลองเบิ่งแล้วค่ะ
มนตการจับแล้ว
อืม
ค่ะ แต่ว่าบ่กลับให้ FC กลับเองนะคะ
จับเองค่ะ
ห้าศูนย์
เลขหกคู่
เลขหกคู่กันกลับก็เป็นสิบสองเนาะ
อืม
ห้าแปด
เพราะว่าก็ถ้าได้ลงช่องของเจ้าของอยู่ถ้าได้มีเวลาลงแต่เฮ็ดอย่างเดียว
โอ้โชคดีตอนนี้
ห้า เก้า
โชคดีตัวมาพออาจารย์โดยบังเอิญ
นี่มากกว่าเลยนะ
ครับมื้อนี้ถือว่าเป็นโชคดีของพี่น้อง FC เฮาเนาะ
ครับถ้าในลงหอดช่องอืม
โอ้อาจารย์ต้องใส่เอาวงให้นะค่ะอาจารย์ต้องใส่
วงไหนจักบาทนั่นเร็ว
ขั้นเคียวแล้วอาจารย์ท่องใส
ท่านคิดว่าอยากไป อยากไปทำบุญน้ำสีว่องให้ซะแน่โอ้เดียวว่าบุญนี่
เอาให้อาจารย์เพิ่น
ไป
มักตัวใดในใจบ่นี่เบิ่งให้จักข้าวเนี่ย
จ้า
ในใจว่าโอ้ยมันคือจั่งท่านใดนั่นแต่เง
นะ
มันมักแบบจังสี่นาแบบ ตัวนี้เฮามักมักหกสิบมันว่าตัวนี้มักสี่สิบที่นะมักหกสิบมักสี่สิบที่นะ
แห้งหาหลาย
แห้ง
แห้งหาหลาย
เออแห้งก็
เปอร์เซ็นต์หามาหลาย
เออนี่ละไม่ต่างกันยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่นะ
ค่ะ
แต่ตัวนี้ละจะมา
หามาหลาย
มามาหลายก็หกอืมแต่เขาก็จะถิ่มมันบัดนี่
จ้า
พอเราลอกใกล้มือเขาไดีตัดให้ว่าเออตัวนี้ขาดปัดก็ขาดปัดไปเลย
อันนี้ลองจับให้
เออ
FC เบิ่งแล้วเด้อนี่
ลองจับเบิ่ง
แต่ว่าหาสิมาแห้งแล้วล่ะเนาะ
มาแห้งกว่า
ห้ามาเลย
ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์หกสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับเออ
จ้า
แต่ว่าบ่ให้ทีม
บ่ให้ทิมเขาล่องไว้ก็ได้ตัวนี้เขาล่องไว้เขานักตัวนี้ก็ได้
แต่ว่าหาหกบ่มานำกัน
บ่มาน้ำกันจะไปซื้อด้วยกันเลย ตัวนี้ก็บ่มาน้ำกันพร้อม
นักนักนักแม่นบ่
ศูนย์แปดศูนย์เก้าแปดเก้านี่ก็บ่มานำกัน
อืมจะบ่มาน้ำกัน
แต่ว่าลากทั้งเทิงลงมาใส่
อืมลากมาใส่
สามตัวทั้งตั
ศูนย์แปดเก้าไม่มานำกัน
อืม
จับให้ลองเบิ่ง
อืมตัวนี้มาน้ำกัน
ศูนย์กับแปดมาด้วยกันได้
ศูนย์กับแปดมาได้เนาะค่ะ มาด้วยกัน
ครับครับ
จ้า
ยังได้กดเบิ่ง
เอาพี่น้อง FC ก็ลองจับลองเบิ่งนํแล้วก็ตัดออกไปตัวใดเฮาบ่มักเนาะจ้ะ
ครับ
เอาตามมักเอา
ตัวนี้มัก
ตามฝันนำอาจารย์ตรงเต้งนี่เพิ่นก็บ่ธรรมดา
อืม
ฉายาเพิ่นดังมาโดนแล้วเนาะเขาก็เห็นหน้า
เตงเซียนคำนวณอำเภอเพ็ญ
อืม
จ้า
บอกว่าอาจารย์ตรงเตงนี่รู้มัดรถ
ค่ะ ระดับเซียนเด้อค่ะ
คือเสียงเราก็โด่งดังอยู่เด้อเสียง
ตอนเที่ยง
ก่อนเที่ยง
บ้านไหนตอนนี้บ่ได้บ่ครับอาจารย์
เมื่อเลขสิออกตอนเที่ยงเฮ้อสิทันบ่เนาะบาดนี้เนาะ
ท่านเพราะว่า
หาตลาดท่านบ่เนาะ
เขาต้องไปทายอยู่พุ่นนะ
ได้บ่ครับ
ต้องได้รุ่นอยุพุ่น
โอ้ได้บ่
สายบ่ว่าหลายพวก
ครับ
แต่ว่าเฮาถ้ารอโค้งสุดท้ายอีกที่หนึ่งเราสิคัดออกมาให้เหลือหน่อยที่สุด
จังได้สิได้เห็นโค้งสุดท้ายแล้วบัดนี้
ตามแล้วบาดนี้
ตามบ่
งวดก้อนให้สองคู่ขั้นให้สี่คู่เป๊ะ
พระอาจารย์หมดละ
โอ้ให้ไปหาไปหาอาจารย์อยู่วัด
มี
เขมร
เก้าครับเลขตั้งหลักครับ
พี่น้อง FC นี่กันนี่ล่องจับล่องเมืองแล้ว
แคป หน้าจอไว้เลยครับพี่น้องครับสำหรับช็อตนี้คือช็อตของอาจารย์ทรงเตงนะครับ
น้ำกันครับ
ช็อตต่อไปคือช็อตของพระอาจารย์สายเขมร
มาจับคู่
เราจะ
แถวข้างล่างครับไปแย่งกันเอาครับพี่น้องจับ
ประกอบพิธี นะครับ แม่นบ่อาจารย์ต้องใส่
จับคู่กันครับ
จักม่วงครับ
อีกจักหน้อยเหรอครับ
อีกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนี่คือช็อตของอาจารย์ตรงเตงนะครับให้พี่น้องเข้าใจตามนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นช็อตช็อตของพระอาจารย์ เราจะภาพประกอบพิธีนะครับ ให้พี่น้องเข้าใจตามนี้นะครับ
อาจารย์นี่คืออาจารย์สายเขมรเนาะค่ะ
อาจารย์ท่องใสมาแม่ให้คลิปตู้ข่อยจะคลิป
ครับพี่น้อง FC ครับตัวเลขถ้าบ่ติดอยู่ในนี่บ่ต้องไปลงทุนนะท่านครับ
ครับแคปท่านละพี่น้องพี่น้องเนาะเข้าใจละพี่เน้อง
แต่ว่าเฮาก็เลือกเอาค่ะ เลือกเอา
ตัวเลขทุกตัวถ้าพี่น้องได้มาคันบ่มีในนี่พี่น้องบ่ต้องลงทุนเด้อครับบ่เข้าอาจารย์เราบอกเด็ด
เราว่าไม่มีในนี้ห้ามซื้อ
ครับผมอยู่ในหาตัวนี่ห้ามเด็ด
ห้ามซื้อว่าซั่น
เสียเงินซื้อๆว่าซั่นละว่าพี่น้องก็เอาไปจับคู่เอาเองก็ได้ครับ
อ่านี่เนาะ
เนี่ยไปทางนี้เนี่ยเออนั่นนะนั่นนะ
หากับหกมาคู่กับศูนย์แปด
ค่ะนี่เด้อค่ะ แนวทางเรียกของอาจารย์ตรงเตงเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้มาเลขหลักมาหาตัวเนาะค่ะ ก็สิมีห้าหกศูนย์แปดเก้าค่ะห้ากับหกนี่อาจารย์ก็ว่าเลขบ่ออกใส่กันเก้ากับแปดเลขก็บ่ออกใส่กัน ให้จับไขว้กันเอา แล้วก็มือเลขสิออก เพิ่นก็ว่า เพิ่นสิให้เม็ดเดียวว่าซั่นค่ะ ถ้าแอดมีโอกาสแอดก็สิไปตามให้เด้อค่ะ พี่น้อง FC สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ พี่น้อง FC ขอให้พี่น้อง FC เฮาถูกหวยด้วยเงินในวันที่16นี้กันสุขคนนะคะ ขอให้พี่น้อง FC เฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความสมหวังให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมา สุขุสุขคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ